สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยังไม่จบลุงพลจ่อโดนอีกข้อหาคนช่วยกองเชียร์ที่เกี่ยวไม่รอดจากกรณีตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทส.พร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนที่กำลังกว่า ห้าสิบ นายเข้าควบคุมตัวนายไชย์พล วิภาหรือลุงพลไปสอบปากคำที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารกรณีการก่อสร้างรูปปั้นองค์พญานาครุกล้ำพื้นที่ป่าสงวนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ นายพรพิรม อุรุแสงผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่าในวันนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปในพื้นที่ที่ลุงพลบุกรุกป่าเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมในการที่จะแจ้งข้อหาลุงพลพร้อมพวกเพิ่มเติมในมาตรา สิบเอ็ด ทำไม้ป่าสงวนซึ่งในวันนี้เป็นการเข้าตรวจสอบชนิดของต้นไม้ที่ตัดมีทั้งหมด สอง ต้น สอง ต้อและตรวจสอบชนิดของไม้ที่ลุงพลได้เอามาสร้างบ้านให้คนงานอยู่อาศัยหลังจากนั้นจะได้ประเมินมูลค่าความเสียหายของรัฐที่ลุงพลพร้อมพวกได้ตัดไม้ทำลายป่านั้นสร้างความเสียหายให้กับดินก็ต้องมีการเอาดินไปตรวจสอบต้นไม้ที่ถูกตัดไปป่าเสียหายเท่าไหร่พลังงานความร้อนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่โลกร้อนขึ้นมากน้อยเพียงใดภาวะที่ก่อให้เกิดโลกร้อนผลกระทบทั้งหมดเลยมูลค่าความเสียหายหลายหมื่นแน่นอนนายพรพิรมเปิดเผยต่อว่าหลังจากนั้นจะได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาผิดลุงพลพร้อมพวกที่ปรากฏในคลิปคือกลุ่มคนที่ช่วยลุงพลเลื่อยต้นไม้กลุ่มคนช่วยดึงต้นไม้ให้หักลงมาก็มีความผิดฐานร่วมกันส่วนกองเชียร์ที่ไลฟ์สดถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่ผิดขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ